ฟัก
ซ้ายมือ
โอ้ยังไม่ได้เช็คแหลกด้วยมันมี1%เองจับเลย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 
มันกล้าเดินอย่างนี้เลยเหรอวะกูสงสัย
ยี่ไอกิวนี่ไอกิวไอจีนกิวอะไรนะตากอะเติร์กตากเติร์กเคียน็อตเวสอะ มันลงมาลงโอเคมันลงมาแล้ว ผู้เช็คโอซีผู้เช็คโอซีปรับสกิลเย็ดไหมกูลืมปรับสกิลปรับสกิลปรับสกิลมาน็อตเวสมาน็อตเวสรวมเฮาหน่อยรวมรีกรุ๊ปเลิกตามเลิกตามไอ้หน้าวะกลับมาหน้าวะกลับมา มาน็อตเวสมาทางเฮามาทางเฮาไอ้อันเดสระวังอันเดสระวังชาโล ผู้เช็คนะโนซีโนซี โนซีนะเราเล่นคนเยอะเรามี33มี8เอง
กดไปแล้วนี่
What the fuck มันเกตอันเดสมันเกตเดส
บอกว่าพูดเช็คโอซี
ไม่มีหัวคลินิกทำห้าอีกแล้ว
เราอยู่นอตเวนนะ
มานอตเวสดิมานอตเวส
มีมา
มันหลอกกดพี่มันมีเฟก
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สนอตเวสเฟิร์สนอตเวสนอตเวสตรงธงในห้าฟาโลในห้า
เฟิร์สอยู่ไกล
สาม
ไม่ขัดที
เหรอโอเครอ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 มาฟูเลยตามกูตามกู เห็นฝัดป่ะฟาโลนอตวิดขวาบนในห้าสี่สามสองหนึ่งเก็บมาเก็บมาสามตัว สวยกลับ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 ตัวอีกกลับมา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 โหไว้โหไว้โหโหมันเกตมันเกตฟอนไลน์เฟิร์สมีบอกเฟิร์ส
เฟิร์สมี
โอเครอก่อนรอก่อนรอก่อนฮิวฮิวฮิวมันมีตีบอลโอเคเฟิร์สเฟิร์สชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่งชาโลในหน้าเราหน้าเราหน้าเลยหน้าเราเลยสวยอย่ามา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 ฟูมี10วิอย่าไปอย่าไปอย่าไปกินได้กินได้อย่าไปอย่าไปเหยียบ
กาลาเรา
ขึ้นน็อตมาขึ้นน็อตมาน็อตอีหน่อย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 บัฟทุกอย่างน็อตอีนะบัฟทุกอย่างน็อตอีดิในห้าสี่สามสองหนึ่งตัวกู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  สวยตายโอเคอย่าดันอย่าเพิ่งดันมันมีเกตแล้วมันมีเกตแล้วมันมีเกตแล้วกลับมากลับมาดึงกลับมาดึงกลับมาแทงกลับมา DPS ยืนตรงกูดิเฮียมึงถอยไปไหนยืนตรงกู
เฟิร์สพร้อม
เออแทงเลยข้างหน้านิดนึงอย่าลึกเออสวย ระวังบอมไอโอเวอร์เดอะวอลเวสระวังโอเวอร์เดอะวอลเวส โอเคน่ะโอเวอร์เดอะวอลแล้วน่ะ เห็นไหมไม่ฟังกูนั่นแหละ not east มาไอ้ not west มาที่ไอ้แทงเข้าไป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 เฟิร์สมีแล้วใช่ป่ะเฟิร์สชาโลเวสตัวเดียวในห้าสี่สามสองในดงอ่ะในดงอ่ะเอ็งเกตเลยเอ็งเกตเลยเฟิร์สอ่ะแค่เฟิร์สแค่เฟิร์สรอไว้มันเกตเดฟเดฟฟูมาฟูมาเวสฟูมาเวส not west ในห้าสี่สามสองหนึ่งใหญ่ๆเลยใหญ่ๆฟูสวยเหยียบไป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 เฟิร์สมีบอกเฟิร์สมีบอกเหยียบไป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 ตีบัตรเข้าแล้วโอเคโคตรกระจอกเลยเหยียบเข้าไปเหยียบเข้าไป
โคตรกระจอก
คิดดิวเฮ้ยมันรีบมันรีบมันรีบแล้วมันรีบแล้วมันรีบแล้วจับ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 
โคตรกระจอก
จับเลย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 มันรีบซ้ายขวาหน้าหลังหมดเลย
มันกระจอกจริง
เพื่อน
ฟังรู้ด้วยฟังรู้
เพื่อน
เมื่อกี้ไอ้กาลาทานมันใส่ 8.4 นะไม่รู้แตกหรือเปล่า
ใช่8.4เลยเหรอ
ใช่มันใส่ 8.4
กูตายเลย
8.4เลยเหรอ
หลังไม่รู้ตายหรือเปล่า
เออไอพี่
อันนี้ชนะ
พี่
ชนะแล้ว
แต่ว่า
กูตาย
เจมโดนเป็นการที84
ไม่มีใครร้องเลยเหรอไอ้เหี้ยโคตรบ้าเลย
คนร้องบอก
ให้ดูเจเนอเรลเหี้ยไอพีแม่ง1,999
ไปสองคน
แก๊งเตอร์เนี่ยแม่งเดินเข้ามากลางวง
มีคนร้องอยู่
ตายเลย
แต่ว่า
เอ้าไม่ได้หรอ ได้เร็วจัง
84
เมื่อกี้มันจะมีเสียงคุณก๊อฟพูดอยู่ไอ้เหี้ยการันตีในวงเราปุ๊บกูตายเลย
มาร้อง
ใช่ได้ยินเหมือนกัน
ตายเลย
ก็ตายเลย
ไม่ใช่
เหี้ยแม่ชุดเดียวกูตายเลย
นี่ไงมันตายแล้วนี่ไง
ไม่กูคิดว่าแบบ 7.3 อะไรเงี้ย 8.4 เลยเหรอ
ดีเอสด้วย
เออไอ้เหี้ยโคตรบ้าเลยทีเดียวผมตายแบบอะไรอะ
เยื้องอีทหน่อย
อยู่แบทเทิลแบร์เพน
โอเคลิกตีประตูได้มันเองเกตชาโลเฟิร์สหน้าประตูเฟิร์สหน้าประตูมาใน5 4 3 2 1เฟิร์สไปเฟิร์สไปจ่าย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 ไปรอฟูมาฟูเสร็จว่ามาก่อนฟูหน้าประตูใน5 4 3 2 1มาเกตมาไม่ตายกลับรอเดฟอีทด้วยนะมีบอมเหมือนเพอร์มาลองโบที่อะไรไม่รู้เต็มหมดอ๋อมีอาร์ติเคิล 8.3 เนี่ยหลายๆเนี่ยไม่ใช่อาร์ติเคิลอาร์ติเคิลถูกแล้ว ตีมันจะเกตแล้วมันจะเกตแล้วเด็บหัวโซโนตายอ่อนที่ผ่านเพิ่งมาเล่นตายแล้วนอนไม่มีคอน
จบนี่ต้องประชุม
เมื่อกี้โซโนวิ่งออกนอกไอ้นี่ไงรูนการ์ดวางให้แล้วเมื่อกี้
ครับเปิดครับ
เวลาตีอย่าออกรูนการ์ด
ประกาศ
เชื่อใจ
บอมมันขึ้นเมาส์นะบอมมันขึ้นเมาส์นะ
โอเค
รออีกสักวันไม่
ไอ้ที่บอมมาเล่นได้นะ
เพื่อน
เคลียร์การ์ดก่อนใจเย็นเฟิร์สรอหน้าประตูก่อน
ยาวเปล่าไปตั้งจังหวัด
เฟิร์สชาโลหน้าประตูเฟิร์ส
แคนทีนแคนทีนแคนทีน
เฟิร์สเตะบ้านหน้าประตูนะเอ็งเกตใน5
แคนทีนร่วมหน่อยแคนทีน
3 2 1เอ็งเกต
หลายๆอย่าง
โอเคไม่เป็นไรรอฟูมาฟูรอนะ
ฟูรอมึงก็พูดเองไม่เหรอเจมส์ว่าถ้ามันแบบว่าไม่เซิร์ฟกันเองก็ออกคิวดีกว่าก็เสียภาษี
เกมมาเกมมา
กูไปเล่น HCE คนเดียว
บอมมาบอมมาบอมมาเรียบ
กูอยากมาเล่นเกมนี้ก็บอกมาเล่นกับเพื่อน
เออก็เพื่อนมันแบกไม่ได้อย่างเงี้ย
เข้าอีกบอมเข้าอีก
แล้วทำไงอ่ะถ้าสมมติแบกไม่ได้เลย
บอมมันเข้าไอ้นี่ไปละดูข้างนอกด้วยแทงดูข้างนอกด้วยสยามอาจจะมาเย็ดตูดเย็ดตูดเรา
หมายถึงว่าคนที่เขาเข้าคิวเนี้ยมา
เดี๋ยวไอ้ทิกเกอร์ไปดูข้างนอกให้
ในสปอร์ตตรงนี้สปอร์ตตรงนี้
เซลที่ตีน
มันโง่ปะไว้สัตว์
ไม่ใช่ดิ
โดนหมูออยที่
เฟิร์สหน้าประตูรอก่อนเฟิร์สหน้าประตูใน5 4 3 2 1เฟิร์สไป
สู้อยู่
รอนะเดี๋ยวกูจะสวนแล้วรอรับดีๆนะเดมอนด้วยประมาณหน้าประตูนะฟูหน้าประตูใน5 4 3 2 1ฟูมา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 ตายไหมตายเฮียเด็บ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 
เอสกีโมเอ็กกี
สวยที่บอมสวนไม่ตายโอเค
ไม่เป็นเฮีย
ระวังระวังนี่ไอทิเคิลแรงไอทิเคิลอยู่ในดงเรา
ใช่เฮียโคตรแรง
ตีตู้หน่อยตีตู้หน่อย
ทางไหน
มันป๊อแปะนี่หว่ามันไม่ได้แบบ
ระวังนะมีคลิกระวังนะแรงอยู่ฝั่งนู้น
ถ้าเมื่อก็คือตาย
จากทางไหนจากทางไหน
ตีบอมเราเป็นลาเว่นไม่ใช่หรอพี่จะสวนได้หรอ
ไม่มีคาเลนตีบอมลาเว่นรอเลยเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้รอไปเลยทำอะไรไม่ได้เลย
ฝั่งสยามจะมีโซน
แล้วถ้ามาหลายคน
โอเคโอเคเดี๋ยวเราค่อยเหยียบสยาม
สยามสยาม
ตัวก่อนมันไม่มี damage อะไร
เช็คดิสเลนหน่อยดิ
โอเคฮิวฮิวข้างหน้าหน่อยข้างหน้าโดนไอซิโก้
นั่นน่ะปอแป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 ะ
19เดียเลยรอโซน
โอเคโอเคเฟิร์สหน้าประตูใน5 4 3 2 1ไป
แต่ไม่กับเรา
ไม่มีอะไรโอเคได้อยู่รอฟูฟูฟูมาฟูใน5 4 3 2 1ฟูมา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 ฟูสวนมาฟูสวนมาไม่ตายได้ไงวะ ฮิวขึ้นฮิวขึ้น
ฮะ
พี่แทนลงกับเขาก็ยังไม่ตาย
อะไรวะพี่
เออทำไมไม่ตายวะถ้าเมด
ไปหนึ่งเชื่อแรง
หรือว่าแบบมีกี่คน
เอาก่อนเอาก่อนฮิวฮิว
เฮ้ยแต่กูว่าคอมไอ้ที่นี่แรงเอาเรื่องอะ
กลับเซาเวสกลับเซาเวสกลับเซาเวสเอามาเอามาเอามา
เออไม่ค่อยแหลกอะ
วิ่งยาววิ่งลงเซามา
ตีบอมกันเลยข้างหลัง
แก้มือเหรอลงเซาเวสมา
เราจะโดนสยามอีกนะสยามมาข้างบนนะ
อ่าฮะ ลงลงลงข้างล่างลงข้างล่างลงข้างล่าง ข้างหลังสปินมาดิไอ้แทงไม่ต้องการแล้วแทงเอาออกมา
เดี๋ยวคาเลนวิ่งไปว่ะ
ว้าว เชี่ยกูโคตรซิ่ง
ลงซ้อมาหน่อยลงซ้อมาหน่อยแทงยืนหน้าผมหน่อย
หรือว่า40
จับ GA ได้แน่พี่
ลงซ้อมอีกผมไม่อยากชิดหน้าผาเดี๋ยวโดนบอม
ดูหลังเลยนะเพื่อน
เซ้ายาวๆเลยเซ้ายาวๆเลย ขอ info หน่อยมี info ปะ
มันอยู่นอกเรานอต
เขาอยู่บน
อยากลงวินโดว์ใหม่ใช่ไหม
เฮ้ยแกงเตอร์หล่นเหรอน็อตอีทไอ้จีเอหล่นจีเอน็อตอีทกดรองเท้ากดรองเท้ากดรองเท้าไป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 รอมันหัวเลย5 4 3 2 1ต่อยปัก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 อุ้ย หายเลยเฮ้ยมีแทงอีกอีทอีทอีทไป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 มันกินยาตัวใหญ่อยู่
มันลงนะมันลงนะมันลงนะ
โอเคโอเคโอเคแทง
ไฟอิงดัตแมน ไฟอิงดัตแมนโอเวอร์ชาร์จมาแล้วนะ
ว่าไฟอิงดัตแมนอยู่หลังเรานะคือขี่เมาส์อยู่
เห็นว่าอยู่บนหัวเราโอเค
ช็อตอยู่ช็อตอยู่หัวเราเนี่ย
ตามผมตามผม
เพราะว่าอยู่น็อตตรง
มาเวสมาซอเวสเลย มาซอเวสมาซอเวส
แทงกระจายรอบเซิร์ฟก่อนนะแทงพยายามกระจายรอบเซิร์ฟก่อนนะ
มาซออีสมาซออีส มาเท่าไหร่วะ10 20อีสมาอีส
สยามโซนไปแล้วนะพี่
หน่อยรอเดฟ
โซนไปแล้วนะ
โอเคโอเครอเดี๋ยวกูไอเกตที่นึงถอย มาอีสไป นึงรอกลับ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  ฟังกูนะไอ้บอมที่บอมรอขึ้นมาที่บอมกลับมาไว้ก่อนมาไว้ก่อนดึงก่อนที่เหลือรองเท้าเลยใครอยู่ไกลใกล้พวกมันรองเท้าเราขึ้นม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 า ขออ้อมด้วยที่โคตรเฮียนรกสัตว์หมาไปเซาเวสเลยอ้อมไอ้ลง
อ๋อที่กูบอกเรื่องไอ้นี่ไงที่กูบอกเรื่องแบบถ้าอย่างนั้นออกคิวดีกว่าไม่ได้หมายถึงว่ากูลงเอฟบี
ลงเซาเวสข้ามโชกไป
ที่สำคัญคือเราทำ
เป็นโชกก็ได้แต่กูขออยู่โซล่าเซาอีสไปลองเซาอีสไป
แต่เราปรับมาตรการทหารเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายเราก็แมนเล่นไม่ได้
ผมพัฒนากิวเพื่ออะไร
แบ็คออเดอร์
ทำหลังบ้านเพื่ออะไร
แบ็คออเดอร์มากับสยามโอเค
มันอ๋อเป็นอะไรมากับสยาม สยามลงเมาส์แล้วสยามลงเมาส์แล้วตีประตูอยู่
เล่นกันว่า
ซาเวสกำลังถอยมาหน้าโชกซาเวสนะ
เรามีแค่นี้
มีคนจะล้มบอลตรงเนี้ย
นี่ต้องให้ค่าจ้างไหมมาเซิร์ฟไอ้เหี้ย
มันหนีไปไหนวะมันขึ้นนอตอียาวเลย
เอาเทอรีไปแล้วไหม
และรีเกียร์ให้ด้วย
มันลงมาระวังระวังลงมากูลงละ
มันต้องแบบ
ลงเดินมา
ต้องบังคับอะ
อย่าเลย
มันเดินใคร
กลัวอย่าไป
เรื่อยๆมันเดินใครเรื่อย
อย่าไป
แทงจับได้จับเลยนะเดี๋ยวผม
ใจคนประเภทนั้นเลย
เรื่อยๆเลย
รอคนเล่นใหม่ที่พร้อมเล่นแล้วไม่อยากจะเล่นดีกว่า
พูดเล่น
สยามทุบประตูอยู่
มาตรการมันที่เขา
มันอยู่ north west มันอยู่ north west โชคเล็ก north west โชคเล็ก north west
มันจ่ายหัวไหนมันจ่ายโลคัสไปงงนี่จ่ายทำไมอ่ะ
เอาเขาได้ป่ะเอาเขาให้หน่อยเลยมีคน
ข้างหลังไม่ทันขึ้นมา
มาเหยียบเขามาเหยียบเขามาเหยียบเขามาไม่ทันขึ้นมา
ซึ่งเราก็ไม่โอเคป่ะมันดูตึงไปป่ะ
โอเคโอเค
ตึงไปนะ
อ๋อมันไม่ได้โชว์นี่
อาจจะไม่โอเค
มาสปินทุกคนสปินได้ตัวนึงไอเกต5 4 3 2 1เกตไป
น่าจะเรื่องน่าก็มีเรื่องเดียวแหละ
สวยไหลมาไหลมา
ติดขัดแรงไปมั้ง
เดฟแทงยินหน้าหน่อยนะเผื่อมันวิ่งสวน
เฟิร์สใช้ไปแล้วนะ
มันวิ่งยาวเลยพี่ดูอยู่
เรามาคุยรอบไปแล้ว
พี่จับได้ปะ
แล้วก็กินเรื่อยๆกินเรื่อยๆลองแค่เทิร์นอย่างเดียวมัน
เฮ้ยมันนั้นไม่ได้เกียร์ใส่เดสเต็มเลย
มันเกียร์ใส่เดสไปเหยียบไปเหยียบไปมันเกียร์แล้วมันเกียร์แล้วเหยียบมาเหยียบมาตีบอลแล้วเข้าโอเคเหยียบมาเหยียบมาอุตีบอมสวยรับตีบอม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 สวยตีบอมไม่ตายเหยียบมาเหยียบมาเรื่อยๆเดี๋ยวเล่นฟูหมดเล่นฟูหมดไอ้เฟิร์สก่อนเฟิร์สมาเหยียบมาเหยียบมาให้หมดเหยียบมาให้หมดเฟิร์สน็อตซ้ายบนหน่อยน็อตข้างล่าง4 3 2 1เก็บไปน็อต
แล้วถ้าตอนตายควักเอง
โอเคเหยียบมาแทงดาเมจมาน็อตอีทฟูน็อตอีทใน5 4 3 2 1ฟูมาฟูมาฟูมาโอเคโอเคลงมาเตาลงมาเตาเวสลงมาเตาเวสอย่าพาโชกระวังระวังมันจะเกตโชกไว้
กาลตินกาลตินในดง
ที่รีวิวในดงในกาลตินในดงดูกาลตินด้วยดูกาลตินด้วย
เราตายไปแล้วอ่ะพี่หนึ่งคนอ่ะ
ไอ้เกต
มันเกตเฟิร์สมีเปล่าเฟิร์สมีไหม
เฟิร์สสี่วิ
ฮิวหน้าฮิวหน้าโอ้เย็ดแม่หนูนี้หนูวันนี้
เฟิร์สพร้อมเฟิร์สพร้อมเฟิร์สพร้อม
ชาโล
ไอ้กาลตินอยู่ขวามือเรา
3 2 1ชาโลไปชาโลชาโลชาโลรอนะรอกลับมาก่อนกลับมาก่อนรอดึงไว้ดึงไว้
เอเเคเขานัดเตรียมแล้ว
มันหนีไหมอ่ะ
กาลตินอยู่หลังที่บอมแล้วนะคาเลนอ่ะ
ดูเลย
กาลตินอยู่หลังที่บอมเรา
เอาจริงมาเด็กนี่กูดูไอ้กี่โมง
เดี๋ยววะ
น่าจะเริ่มมีเดฟอยู่เรามีเดฟ
มารอฟูนอตเวฟูนอตเวนะ5 4 3 2 1ดีมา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 พอกลับไม่ตายได้ไงวะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้สองตัวกลับเอาอย่างงี้คุณนัทจะเข้าใครเข้าจะเอาหลังมัน
จะเห็นเลมเบตตรงนั้นทุกแคปปะล่ะ
รอเดฟมันสองเกตมันเดฟเป็ดระวังระวังถ้าไม่มีหัวคิริกใหญ่ใหญ่ก็สี่เว้ยบอกไปแล้ว
เฟิร์สพร้อมเฟิร์สพร้อม
เฟิร์สพร้อมรอก่อนรอก่อนคุณนัทจะต่อยหลังว่าผมเหยียบฟูพุทให้เลยฮัลโหลเอาไม่ได้ใช่ปะเล่นยากนะรอมันจะเกตมันมาเฟิร์สชาโลชาโลพอเนี่ยเอาแทงใน5 4 3 2 1ชาโลวันข้างหน้าเอาเลยจีทำไมรอฟูก่อนรอก่อนรอก่อนยังนะยังนะยังนะเดี๋ยวเราเล่นเฟิร์สอีกทีนึงฮิวแทงหน่อยแทงได้ไม่มีหัวคลิกอย่าไปยืนเว้ยเรายืนชิดน้ำไว้
15 วิ
มันชาโลอย่างเดียวกันเหมือนกันมันชาโลอย่างเดียวเหมือนกันแทงดูได้รู้แต่ระวัง
หมอบเคลื่อนมาหมอบเคลื่อนมาหมอบเคลื่อนมา
โอเคโอเคดูไว้ดูไว้เรามีที่หนีเรามี
เอ้ยเดฟแทงไปดูโชว์ฝั่งนี้หน่อยโชว์หน่อย
มันต้องเยอะอยู่แล้ว
เรามีเวลาเล่นอีก
เฟิร์สพร้อมเฟิร์สพร้อม
เฮโรจี73แล้ว
15เราก่อน
บ้า
เฟิร์สเดี๋ยวรอนะเฟิร์สจ่ายตรงลงศพอะตรงศพตรงเพื่อนเราอะจ่ายแบบเหมือนลงพื้นโง่ๆอะใน5 4 3 2 1จ่ายลงพื้นแบบโง่ๆอะ เออออกมาออกมาออกมา
มันไม่ต้อง OC เลย
จะดันแล้วเดี๋ยวรอฟูนะมึงรอฟูนะรอนะรอก่อนรอก่อน รอฟูนะรอ
ไม้โหงไปเลย
เฮ้ยกูโอซีแบบ
รอมาแล้วมาแล้วรอก่อนรอก่อนมันไม่ดันไหวเฮีย
ตีตอนไหนวะ
มันจ่าย2 engage ใส่ผมเลยพี่ มันหมด engage แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่เล่นนานเลย
อ้อมไหมผมพู
เฮดกี่โมงสกิล2ทำได้แล้วเจม
อ้อมไหม ลาเว่นอ่ะผมเหยียบให้ก่อนเลยให้มันต่อยพวกผมก่อนเดี๋ยวเข้าได้เลย
ไอ้เหี้ยลาง
โอเค
เฟิร์สพร้อม
รอมันจะเอานะมันขึ้นมาเฟิร์สเอาแค่แทงตัวเดียวเฮียก็ได้ not eat ใน5 4 3 2 1เอาแค่ใกล้ๆเข้าใกล้อย่าเข้าลึกแล้วรอรับ
เฟิร์สโดนใบเฟิร์สโดนใบ
กลับเลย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 ไม่เป็นไรกลับเลยกลับมากลับมารอฟูนะรอฟูฟูฟูนะฟูใน5 4 3 2 1ฟูมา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 กลับเลยกลับเลยกลับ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 เจเจอย่าเพิ่งจ่ายเจอย่าเพิ่งจ่ายเจอย่าเพิ่งจ่ายเลย เนี่ยตอนต้องจ่ายตอนนี้ต้องจ่ายตอนนี้ต้องจ่ายตอนนี้มันไม่เก็บแล้วคุณนะมันไม่เก็บแล้วเหยียบมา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 เลยเหยียบมาเหยียบมาที่ว่าไม่เข้าเหยียบมาเหยียบมามันไม่มีเกตแล้วเหยียบมาเหยียบมาอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นผมดรอปจูให้เหยียบมากดยากดยาหัวไหนหน่อยเหยียบยากดยาหัวไหนเหยียบมาเหยียบมาเหยียบเรื่อยๆเฟิร์สมียังเฟิร์สชาโลเลยเฟิร์สชาโลเลย5 4 3 2 1เฟิร์สชาโลไปชาโลไปชาโลไปเออขึ้นนอตอีมาขวาบนขวาบนขวาบนนอตอีขวาบนขวาบนนะ5 4 3 2 1ฟูมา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 เอออย่าโอเคลงก่อนกระจายกระจายกระจายรอเดฟรอเดฟกินยารอเดฟรอเดฟรอเดฟกระจายกระจายกระจายมันเกตมันเกตโอเคสวยสวยรอเดฟได้รอเดฟได้รออย่ามาเวทนิดนึงอย่าไปกองกันอย่ามาอย่าไปกองกันอย่าหนีมึงจะหนีไปไหนอย่ามา โอ้ไว้กูยืนอยู่ตรงนี้นี่
เฟิร์สพร้อมเฟิร์สพร้อม
ยิงเพื่อนหน่อยยิงเพื่อนหน่อยเฟิร์สมาเฟิร์สชาโลในดงเอาข้างหน้าเราใน5 4 3 2 1เก็บไปเก็บไป
นั่งคุยกันในที
ดึงกลับมาดึงกลับมาดึงกลับมาคุณนัทอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยพวกแก๊งพวกมันอะไอ้พวกแก๊งไอ้คีโม
ลงซาเวสนิดนึงลงซาเวสนิดนึง
บอลไปบอลน็อตเวสบอลน็อตเวสบอลน็อตเวส
อยู่เลยแม่
ฟูชาโร่นะรอก่อนรอก่อนฟูชาโร่สเต็ปมาฟูชาโร่ใน5 4 3 2 1ฟูมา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 โอเคกลับเลยมึงกลับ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 มันเราไม่มีเกตแล้วถอยก่อนถอยก่อนทั้งเล่นหน้า
เขาฟูยาวเขาเดินยาวเขาเดินน็อตยาวน็อตเวสยาวน็อตเวสยาว
ขึ้นมาเวสขึ้นมาเวสขึ้นมาเวส ชาโร่มีบอก มันมองนะมันมอง
หันมาระวังระวังระวัง
เฟิร์สขึ้นมา
รอเดฟอย่างเดียวรอเดฟอย่างเดียว
เหี้ยกำหมัด
ชาโร่ไหม ชาโร่เวส ชาโร่เวส
5วิ5วิขอ5วิ
ต้นตีน5 4 3เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดฟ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  โอเคมามาเดี๋ยวเล่นฟูเลยเยี่ยมมาเยี่ยมมาเวส
มีตีบอมกิวเราด้วย
4 3 2เยี่ยมมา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 
เนี่ย
โอเคกลับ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 ไปนอนกลับไปนอนขึ้นไปนอนหน่อยหน่อยโอเคโฮแล้วโฮเลยตรงนี้สวยอยู่ตรงนี้สวยอยู่แล้วเราเอาแทงเล็บเอาแทงเล็บเล่น เอาแทงเล็บเล่นเอาแทงเล็บเล่นเอาแทงเล็บเล่นเออมันไม่มีมันไม่มีเอาแทงเล็บเล่นเอาแทงเล็บเล่นเอาแทงเล็บเล่น รออย่าดันอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดัน
น็อตเวสมันใครน็อตเวส
มาเวสมามีชาโร่มียัง
มี
โอเคกลับไปอีทกลับไปอีทกลับไปอีทนิดนึงกลับไปอีทกลับไปอีทนิดนึงกลับไปอีทดูเวสกับน็อตเวสไว้โอเคสวย คือมาไหลมาเวสไหลมาเวส
พวกมึงเจอกิวอะไรอยู่
ไหลมาเวสไหลมาเวส
แก๊งเตอร์
รอกระจายหน่อยมันจะเอาโชคเราได้อยู่ได้อยู่เวสมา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  รอก่อนอย่าเพิ่งเกตนะรอหันไป north east เออโอเคอยู่แบบนี้ หันตูดไป north east
อ๋อเออใช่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 
shallow ในดงในหน้านะห้าสี่สามสอง first ไป first ก่อน first ก่อนโทษลืมบอกโทษเลยรอ
ที่มันโดนหนึ่งเมื่อก่อน
รอ def ก่อน def ก่อน def ก่อน full นะ full ตรงนั้น full นะห้าสี่สามสองหนึ่ง full มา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 ใหญ่ๆเลยใหญ่ๆเลยใหญ่ๆโอเคสวยสวย def ไว้ def ไว้ def ไว้โอ้โหจากกูแตกโอเครอโฮไว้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 ตีบอมตีบอมอยู่เสาตีบอมอยู่เสา รอโฮไว้
ที่แม่งเล่นกันมันว่ะ
รู้ได้รู้
บอกเลยแม่งเล่นกันมันจริง
มันมามันเข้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 า
เฟิร์สพร้อมเฟิร์สพร้อม
กัดรูนสวยกัดรูนสวยโฮไว้เฟิร์สมีใช่
มี
เฟิร์สเราเล่นกินแต่แทงหน้าตัวเดียวผมก็เอานะพิวเพื่อนเราทำไมไม่พิวคุณนัทเลย
เชี่ยโคตรมันไฟเนี่ย พวกมึงเป็นเกียรติยศต่อชีวิตนะที่มึงอยู่ในไฟเนี่ย
แต่ดูวิธีเล่นมันดิแม่งดึงเมาส์โชว์ดึงเมาส์โชว์ตลอดเลย
กลับไปกลับไปน็อตกลับไปน็อตตามผมตามผม
เชี่ยแม่งมันว่ะ
เราหายนิดเดียวเองนะ
โอเคกลับมา เฟิร์สตอเวส shallow ในห้าสี่สามสอง
มันตึงนะมันตึงนะมันตึงเราก็ตึงนะ
โอเคกลับมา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 
ลุ่มล่ำลุ่มล่ำซัมโปมันกดยาแล้วเดินเข้ามาร่วมครับเบซี่
โอเค
โอเคไม่
มันเล่นเกม
ได้
พาเพื่อนเราตายเพราะกาลาตินบาร์เลยนะตอนนี้
ทำไมไม่มีใครบอกกาลาตินเข้าเลยมีแค่รอบเดียวกูได้ยิน
ไม่ได้เลย
รอมันในเกตมันในเกตรอปูนะรอปูรอเด็กก่อน รอมาฟูฟูอย่ามาตรงน้ำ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 เลยฮะ
เราต้องไปทำเองไหมให้เขาไปอยู่เซิร์กหลักได้ไหมวะ
เกตตรงน้ำเกตตรงน้ำเลยเกตตรงน้ำเลยสวยสวยมากสวยมากกลับเลยยูน่าด้วยยูน่าด้วยเราโดนเลมอนกลับมากลับมาเราฮิวขึ้นหน่อยเออสวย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 เฮ้ยบอมเข้าบอมเข้าบอมเข้า ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยไม่มีใครเดฟเลย
อุ้ย
รอรับรอรับรอรับ
เดียว
เดี๋ยวตายเยอะนะครับ
เม็ดเดียวปะ
2 เม็ดพี่
เดียว
รอไว้รอไว้
เสียงมันซ้อนอ่ะ
แล้วกูต้องไปดูที่ใคร
หันไปไอ้เดฟก่อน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 เดฟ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 เฟิร์สฟูมาฟูเลยเลยฟูฟูชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่งชาโลมาชาโลมาชาโลมากลับหันไปนอร์เวสเลยหันไปนอร์เวสหันไปนอร์เวสหันไปนอร์เวสเดี๋ยวกูคล้ายไปนอร์เวสมานอร์เวสมานอร์เวสซ้ายบนซ้ายบนมานอร์เวสคล้ายมาคล้ายมาคล้ายมานอร์เวสไหลยาวแทงฝั่งเดฟนิดนึงแล้วก็ไหลมาไหลกลับมาแทงฝั่งขึ้นนอนขึ้นเขามาขึ้นเขามาขึ้นเขามา
ลุม
ฮิวหน้าหน่อยกลับมาฮิวแทงด้วยกลับมาฮิวแทงนิดนึงขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโอเค5 ทีโอเคครับขึ้นมานอนขึ้นนอนอีไปขึ้นนอนอีไปขึ้นนอนขึ้นนอนตรงเลยนอนตรงตรงนอนตรงตรงนอนตรงตรงมันจะชาโล่เราตัวเฟิร์สมีปะ
มี
โอเคเฟิร์สชาโล่เอาแทงในห้าสี่สามสองหนึ่งเฟิร์สไปแค่สองตัวน่ะเออรอกระจายหน่อยกระจายหน่อยมันจะเกตมันจะเกตเดี๋ยวกูฟูเดี๋ยวกูฟูฟูขอหนักหนักหน่อยฟูขอหนักหนักหน่อยรอเสร็จบ้านดีๆเสร็จบ้านดีๆเสร็จบ้านดีรอเหยียบมาให้เหยียบเข้ามารอเดฟเหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามาเฟิร์สไอ้ฟูฟูเวสในห้าสี่สามสองหนึ่งเก็บมาใหญ่เลยใหญ่ใหญ่เลยเออ
บอมอีกบอมหนึ่งเหรอ
มาดิตัดโหยอย่าเพิ่งเหยียบมาเหยียบมาเหยียบมาเลยเหยียบมาเลย